กายเราประกอบด้วยดินน้ำลมไฟเนี่ยการไหลเข้าไหลออกจึงทรงกายอยู่ได้ เพราะกายนี้เป็นสิ่งปรุงแต่ง ประชุมปรุงแต่งกันขึ้นมา ใช่ไหมรวมเป็นชีวิตก็ต้องมีจุติวิญญาณใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยรวมกันแต่ในส่วนของกายถ้าเราแยกออกมา ดูเฉพาะเราก็จะเห็นว่ากายประกอบด้วยธาตุสี่มหาภูตรูปสี่เนี่ยเนาะ ทีงั้น การจะดำรงอยู่ได้เนี่ย มันเกิดมาก็จากการปรุงแต่งแล้วในเรื่องของรูป แล้วก็ การปรุงแต่งมันก็มีเสื่อมสลายอยู่ตลอดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมันตลอดเวลากลายเป็นสิ่งเกิดดับตลอด
อืม
เพราะงั้นการจะตั้งแต่ดื่มนมเลยของแม่ของอะไรกินข้าวอาหารอากาศน้ำต่างๆเนี่ยมันก็ดินน้ำลมไฟนั่นแหละ จะเป็นพืชเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละรวมๆก็กระบวนการเขาก็กินหายใจ อย่างเงี้ยใช่ไหมสัมผัสด้วยผิวกายอะไรก็แล้วแต่สารพัด
อืม
ทางอายตนะทางอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือใช้ปัญญาพิจารณาใช่ไหมคะ
ก็คือการไหลเข้าไหลออกเห็นของจริงไงเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะเราก็ดูสิวันวันหนึ่งอ่ะแต่ทำไมไม่กินอิ่มทีเดียวแล้วเลิกกินเลยล่ะ
อืม อืม อ่า
ใช่ไหมมันก็ต้องมีถ่ายเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันไม่เที่ยงนี่
อ่า
ปัจจัยเนี่ยมันไม่เที่ยงแต่มันต้องอาศัยปรุงแต่งไง
มีธาตุไหลเข้าไหลออก
เรามีธาตุอะไรเราก็ต้องอาศัยธาตุนั้นแล้วธาตุนั้นก็พร่องตลอดเวลาเลยก็ต้องเติม
อืม
เติมกันแล้วเติมกันอีกอยู่นั่นแหละถูกกงขี้ไม่ได้
อยู่คงที่ไม่ได้ เหมือนหายใจนะคะ
เพราะมันเป็นสิ่งเปลี่ยนแปลง
พอเข้าปุ๊บ มันก็ออก
ใช่ เป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งเกิดดับ ธรรมชาติของเขาเป็นแบบนั้นเพราะงั้นการกินการหายใจการอะไรออกกำลังกายอะไรต่างๆก็เป็นธรรมชาติของกาย
อืม
ที่เราจะต้องรู้จัก ถ้าเราเข้าใจร่างกาย เราเข้าใจรูปมันก็ เท่ากับการภาวนาของเราเหมือนกัน ถูกไหม ทีนี้เมื่อเราเข้าใจกายเป็นสิ่งปรุงแต่งจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เราก็ต้องรู้จัก เอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนั้นเข้าให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติของกายดิ สมมติผงชูรสเนี่ยเราจะเข้าไปทำไมมันประโยชน์ตรงไหน
อืม
กินอร่อยนั่นมันจะสนองอุปทานสนองกิเลส
ก็เหมือนชอบเล่นเน็ตอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกินกินผงชูรส
เราสนองกิเลสตัณหาของเราแล้วมันเป็นข้อเสียกับร่างกาย
อืม
ใช่ไหมพระพุทธเจ้าสอนเรายังไงในการบริโภคเนี่ย เราต้องรู้จัก ประมาณในการบริโภคมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่จะบริโภคเข้าไปมีคุณหรือเปล่า
อืม
เราบริโภคเพื่อจะดำรงกายนี้อยู่ได้ ตามธรรมชาติของกาย
อืม
สองปริมาณ
อืม
คือมันมีสองนัยยะนะแต่เราจำนัยยะเดียวแล้วยังยิ่ง
จำแต่เรื่องปริมาณ
แย่ไปกว่านั้นอีก แข่งกันกินให้น้อยอีกทำไมไม่กินให้พอดี
อืม คือในความที่มันไม่สมดุล น้อยเกินก็ไม่สมดุลมากเกินก็ไม่สมดุล
น้อยเกินมันก็ไม่ใช่ มากเกินมันก็ไม่ใช่
อืม
ถูกไหมมันมีผลเสียกับกายทั้งหมดมันใช่เราที่ไหนอะทำไมจะต้องไปกงการ ตามที่อัตตาของเราล่ะความพอดีสิมันยากที่สุด
อืม
ใช่ไหมนี่แหละมันสองเรื่อง <coughs> ของที่จะเข้าสู่กายเนี่ย เป็นประโยชน์แต่บางทีมันไม่อร่อย
มันไม่ตามใจกิเลส
อ้าวธรรมชาติก็จะไปตามใจกิเลสได้ไง เขาเป็นของเขาอย่างนั้นนะแต่เราอร่อยไม่อร่อยเราปรุงแต่งจิตเราขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
แล้วเราก็ยอมกินของที่ไม่มีประโยชน์แล้วงี้เราปฏิบัติธรรมเปล่า
แพ้กิเลส
อ้าว อ้าว ถ้า เราเข้าใจธรรมชาติจริงๆเนี่ยก็คือเข้าใจธรรมะไม่ใช่หรือ ธรรมชาติของกายก็ต้องการอย่างนี้ แต่มันไม่อร่อย เรากินเพื่ออะไรอ่ะเพื่อดำรงกายนี้อยู่ได้ดำรงกายอยู่นี้ได้เพื่ออะไรอ่ะ ก็เพื่อจะภาวนาถึงที่สุดแล้วกิจสำคัญที่สุดของมนุษย์
อืม
การทำการทำงานทำอะไรสังคมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไรมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่กิจที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อความพ้นทุกข์ ชาวพุทธเกิดมาไม่ใช่เพื่อรับกรรม มาเพื่อจะพ้นจากกรรม
อืม
หรือให้กรรมตามไม่ทันอะไรก็แล้วแต่จะว่ากันไป แต่มาเพื่อการพ้นทุกข์
อืม
เมื่อไม่รู้ก็ต้อง เวียนตายเวียนเกิด
อืม
แล้วก็ไม่รู้ไม่เคยสดับเลยก็รับกรรมเต็มๆ เนี่ย
พ้นทุกข์ คือ
กิจสำคัญที่สุด ของมนุษย์ อัตภาพของความเป็นมนุษย์ สามารถที่จะรู้แจ้งสัจธรรม อย่างที่ว่าล่ะ มีชีวิตเกิดมาแล้วอ่ะ ถ้ามันไม่เสียสติอ่ะมีสติสัมปชัญญะจะรู้เห็นความจริงได้ แต่ปัญหามาจบอยู่ที่ว่ามันเอาจริงหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
มันไม่เอาจริง
มันไม่เอาจริงเพราะมันยังหลงในโลก
อืมมันยังหลงอ่ะ
โลกนี้ตระการตาดุจราชรถ มันวิจิตรนักเลยที่จะหลอกล่อเราไม่ให้ออกมา
อืม
แล้วท่านก็สอนต่อเป็นที่คนเขาหมกอยู่ ผู้รู้หาคล่องไม่
อืม
เนี่ยใครจะออกมาได้บ้างล่ะ จะยอมตายเหรอ ยอมไม่เกิดไหม กินไม่อร่อยยังสละไม่ได้เลย อะไรลำบากหน่อยก็ยังสละไม่ได้เลยอ่ะ แล้วจะยอมตายได้ยังไงอ่ะ จะละสักกายทิฏฐิได้ยังไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็อยากเสพเสวยโลกอ่ะ มันตายไปแล้วมันเยื่อใยในโลกมันก็เป็นเชื้อการก่อเกิดก็มาเพื่อจะเสพเสวยโลกก็เริ่มกันใหม่ แต่มันจะอยู่ภพภูมิไหนก็ไม่รู้ละมันก็ยังดิ้นรนแสวงหา โดยที่มันไม่เคยสดับหรือมันไม่รู้ มันก็หวังว่าลาภยศสรรเสริญสุขทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นเป็นทางออก แต่ไม่ใช่นี่ ใช่ไหมพูดรวมกับของไม่เที่ยงอ่ะ <laughs> ควรจะยึดถือเหรอ ก็เข้าสู่การภาวนา ถ้าเข้าใจเรื่องพวกนี้เป็นพื้นฐาน คนเรามันก็จะเกิดความไม่ประมาท เมื่อเป็นไม่ประมาทก็มีศรัทธาไม่ใช่เหรอ เมื่อมีศรัทธาแล้วยังไงมันจะเพียรไหมล่ะ
ก็นี่แหละ
ไม่ศรัทธาจะเพียรยังไงอ่ะ
บอกตัวเองศรัทธาแต่ก็เพียรบ้างไม่เพียรบ้างนะ
มันศรัทธาไม่พอมันศรัทธาไม่จริงไง
อืม <laughs>
ศรัทธาลุ่มๆดอนๆแต่เรียนหนังสือเนี่ยศรัทธาไหมไม่ค่อยศรัทธาหรอกแต่ภาพรวมคือศรัทธาว่าเรียนแล้วจะได้ดิบได้ดี
อืม อืม
แต่ไม่ได้อยากเรียนหรอกไม่สนุก มีส่วนน้อยเท่านั้นแหละเรียนสิ่งที่ตัวเองชอบ ใช่ไหม แต่มันมีรางวัลไง สินจ้างรางวัลไงมันทุ่มเทน่าดูเลย
อืมอืม
โดยเฉพาะก่อนสอบ
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหม แล้วการภาวนามันทุ่มเทหรือเปล่า เทียบกันแล้วเป็นยังไงอ่ะ เทียบกันไม่ติดฝุ่นเลยไม่เหรอ แล้วเราจะเอาอะไรล่ะ
อืม
<laughs> นะ ลงทุนแค่ไหนอ่ะค้ากำไรเกินควรหรือเปล่า
อืมอืม
ถามตัวเองดูรู้หมดแหละทำไมมันเอาไม่จริงทำไมอะไรอะไรเนี่ย
รู้
ไม่ต้องถามใครหรอก
มันอ่านใจตัวเองออกแต่ว่าเรายังยอมมันเนี่ย
มันต้องมีไงอัตตานังโจทยตานังไงจงเตือนตนด้วยตนเองไง
คือเรารู้นะอันนี้มันไม่ถูกแต่เรายังยอมมันอ่ะ
แต่มันรู้มันไม่เข้าใจมันยังไม่รู้ที่ประจักษ์แจ้งในใจไงมันก็เลยเป็นความรู้แค่จำ แค่จำมันก็ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ถ้าประจักษ์แจ้งในใจโอ้ชีวิตนี่มันเป็นทุกข์จริงๆอ่ะ
อืม อืม
ถ้ามันรู้ทุกข์จริงๆอ่ะ มันจะอยากออกจากทุกข์ไหมล่ะมันอยากออกมันก็ต้องไปหาเหตุสิมันทำไมทุกข์ไปแก้ที่เหตุเพราะทุกข์ปรากฏแล้วเป็นผล เอาเกิดแล้วเนี่ย ชาติติปิทุกขาเนี่ยเกิดแล้วก็ต้องเป็นทุกข์อ่ะ ก็ต้องไปหาเหตุไง เหตุอะไรที่มันต้องเกิดก็เยื่อใยในโลกนี้ไง ยังมีเชื้อการก่อเกิด
อืมอืม
ก็ต้องทำลายเชื้อนี่ คือเหตุไง ละเหตุไม่ใช่เหรอ ถูกไหม
อาวุธที่จะละเหตุก็คือมรรคมีองค์แปด
ก็ถูกไง
ถูกไหมคะ
ใช่
ในมรรคมีองค์แปดเนี่ย ตัวไหนสำคัญสุด
นะ <laughs> ก็ต้องทำงานร่วมกัน
ร่วมกัน
ก็ความเห็นที่ถูกต้องแหละมันต้องมา
ความเห็นถูกต้องก็ต้องมีสติ
เราเห็นว่า การภาวนาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมันก็เห็นถูกต้อง
อ่าฮะ
เกิดมนุษย์เกิดมามีภารกิจที่จะพ้นจากทุกข์
ก็คือสัมมาทิฏฐิใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมพอมันอย่างนี้ปั๊บมันอะไรอ่ะความเห็นอะไร ความคิดอะไรมันก็ถูกต้องการงานก็ถูกต้องใช่ไหมสติอะไรมีที่มันก็ต้องถูกต้องสิที่จะมาสนับสนุนเนี่ย
อ่าฮะ ความสัมมาทิฏฐิ
ไม่งั้นจะมาได้ยังไงล่ะถูกไหม
ถ้าความเห็นถูกต้องมันก็จะรู้ว่าการงานอันไหนมันควรไม่ควร
ใช่ควรไม่ควร แต่ขี้เกียจคิดเรื่องนี้ก็รู้อย่างเดียวใจที่ปกติ อะไรทำให้ใจไม่ปกติเนี่ยก็อย่าไปทำ ปกติเป็นกลาง
อืม
สมมติว่าไป ตบยุงใจเป็นยังไงอ่ะ
เศร้าหมอง
ใช่ไหมไปค้ายาเสพติดเป็นไง
เศร้าหมอง
ไปด่าเขา
ร้อน
อย่างเงี้ยมันจะต้องจะทำไหมล่ะ
อืม มันไม่ปกติ
มันไม่ปกตินี่เพราะงั้นเรารักษาความปกติของจิต
อืม อืม
เห็นหนึ่งเนืองไม่ปกติก็เห็นมัน
อืม
ไม่ปกติก็เห็นมัน
เพียงเห็นมันผ่านมันแล้วมันก็ผ่านไป แต่ว่ามันก็อยู่ไม่นาน เดี๋ยวความรู้สึก ทั้ง ทั้ง positive negative มันก็มา มันก็
มาไปไป
เปลี่ยนไปเรื่อย ใช่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ชีวิตมันไม่เที่ยงนะ เวลาเราสุขมากๆเราก็รู้สึกว่าเออ มันใจมันจะบอกทันทีว่า เราก็ไปติดไปยึดสุขไม่ได้ คือมันอยู่ไม่นาน
พอเห็นความไม่เที่ยงมันมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ดีแล้วก็ต้องเห็นอย่างนั้นแหละ
อย่างนี้ก็คือเริ่ม
เห็นถูกต้อง
อ่า
เห็นถูกแล้ว
เวลาทุกข์เราก็คือไม่ไปทุกข์มาสุดๆเราก็เห็นว่า มันก็ต้องผ่านไป อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ยังพอเข้ากระแสนะคะ
ก็เห็นถูกต้องไงว่า
อืมฮึ
ทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่เที่ยงไง
อืม
ใช่ไหมยึดถือไม่ได้สิ่งที่ไม่เที่ยงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่การเห็นมันยังน้อย
มันเห็นเห็นกับเห็นเห็นใน
ถ้าเห็นเยอะมันก็จะถึงขั้นที่ว่าอ๋อการรู้การเห็นการคิดการนึกการปรุงแต่งของกายของใจนี่เป็นแค่ธรรมชาติ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา นั่นแหละปัญญามันเกิด
อืม
แต่มันต้องรู้บ่อยเห็นบ่อยจะถอดถอน ความเห็นผิดของเราจริงๆเราเห็นถูกครั้งสองครั้งแต่เราเห็นผิดเยอะ
แต่ลึกๆมันยังยึดไว้เป็นตัวเราอยู่
เราสะสมความเห็นผิดไว้เยอะ ตาเห็นรูปกูเห็นรูป
นั่นแหละก็คือยัง
หูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
มี center อยู่
ใช่ไหมความคิดของเราก็ทะเลาะกัน
อ่า
ทั้งทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับครอบครัวทะเลาะกับสังคมทะเลาะในระดับประเทศชาติทะเลาะระดับโลก
ค่ะ เขาพูดไม่ดีก็แฟบ
ความคิดกูถูก ยึดถือ
อ่าเขาพูดดีนั่นเรานะจิตเราก็ลึกๆมันพอง มันก็เห็นนะ คือใครชมเราแทนที่เราจะ หดหู่อะไรเงี้ย คือมันจะพุ่งมาเลยไอ้อัตตาเนี่ยค่ะ
เรามีหน้าที่รู้เห็นเขา
อืม
มันพุ่งขึ้นมาแล้วก็รู้ว่า
ถ้ามันยังพุ่งอย่างนี้แล้วก็เห็นมันไปอย่างนั้น
เราก็รู้ว่าเวทนาเกิดขึ้นแล้ว
อืม
กับเราไม่ใช่เหรอ
ค่ะ ก็เพียงแต่เห็นมันนะฮะ
เวทนาที่เป็นสุขก็เห็นมันดีแต่มันก็เกิดดับ
เห็นว่ามันยังตัวตนมันยัง
ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์
อืม คือมันยังเห็นเหมือนตัวตนไง
หรือเข้ามาด่าเราใจมันแฟบมาตำหนิเราก็เห็นมันไม่วิพากษ์วิจารณ์
อ่า อืม
โอ้เราปฏิบัติธรรมมาทำไมถึงทำไม่ได้เราทำไมถึงอย่างโน้นเราถึงอย่างนี้นี่เรากำลังหลงคิดแต่เราไม่เห็นความคิด ไอ้ความจริงของเวทนานั้นมันดับไปแล้วหมายถึงว่า
อืมอืม
มันอยู่ในสัญญาแล้วมันไม่ได้อยู่กับความจริงตรงนั้นแล้วความจริงตรงปัจจุบันคือคิดเกี่ยวกับเวทนานั้น
คือปรุง
มันก็ปรุงทั้งนั้นแหละ
อืม
แต่ตอนเวทนาเกิดมันวิพากษ์วิจารณ์เวทนาอะไรมันวิพากษ์วิจารณ์ล่ะก็ความคิดไงไม่ใช่ตัวเวทนาแล้วนะ
อ่า อืมอืม
มันอีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ไม่เห็นถูกเราไม่เห็นตรงสักทีอ่ะ
<laughs>
เราก็แก้ไม่ได้ไงนึกออกไหมแล้วเราก็ไม่เห็นธรรมชาติว่าไม่ใช่เรา
อืม อืม
พอเริ่มต้นเห็นเราก็ผิดแล้วตาเห็นรูปกับกูเห็นหูได้ยินเสียงกับกูกูได้ยินความคิดกับความคิดกูความรู้สึกกับ <laughs> ความรู้สึกของกู
อืม
ไม่เห็นเลยว่าเป็นธรรมชาติของการปรุงแต่งของรูปนามขันธ์ห้าสร้างขึ้นมาทั้งนั้นไม่ใช่ใครเลย
นั่นสิยังไงจะเข้าไปถึงตรงนั้นได้
ก็ต้องเห็นบ่อยๆไง
อืม
เห็นครั้งสองครั้งแล้วจะเอาอ่ะมันไม่ได้เพราะมันสร้างสั่งสมความเห็นผิดไว้ขนาดไหนอ่ะ
<laughs> ก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ อยู่กับกายกับใจมากๆแล้วเราก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ
เรารู้ตัวอยู่ความจริงเกิดขึ้นมันก็เห็นโดยไม่ต้องไปตั้งใจอะไรนี่
อืม
ใช่ไหม ต้องตั้งใจได้ยินเสียงตบมือไหม
ก็ต้อง
ต้องตั้งใจไหมเมื่อกี้ตั้งใจจะฟังเสียงไหม
ไม่ได้ตั้งใจแต่มันดังเข้ามา
อ้าว แล้วทำไมจะรู้อ่ะเพราะมันยัง
เพราะมันดังขึ้นมาก็จะรู้
เพราะเรารู้ตัวอยู่ไง
อืม
ถ้าลองไปดูสิ กำลังไล่หมาอยู่กำลังทอดไข่ที่กำลังจะสุกอ่ะอาจจะไม่ได้ยินก็ได้
เพราะจิตมัน
มันหลงอยู่ ถ้ามันรู้ตัวอยู่อย่างเงี้ยอะไรเกิดขึ้นมันก็รู้เองไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
เพราะมีอะไรเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ
อืม
แล้วก็มีอายตนะนอกรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ แต่ก็แล้วแต่อะไรมันเกิด เราก็กงการไม่ได้ว่าจะให้อะไรเกิด
อืมอืม
มันใช่เราที่ไหน
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นเรารู้ตัวอยู่ย่อมรู้
เรามีหน้าที่ก็คือมีสติรู้
มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่
มีสติรู้ อืมอืม
รู้ตัวอยู่
อืม
มีหน้าที่แค่นั้น
ค่ะ
ถ้ารู้ตัวอยู่จะรู้ความจริงที่เกิดขึ้น
อืม
รู้ตัวไม่ใช่แค่รู้ตัวเราไปดูคลิปหนึ่งของพี่เลย เพราะคนเข้าใจผิดก็เยอะรู้ตัวก็เพื่อรู้ตัวไม่ใช่ รู้ตัวเพื่อจะรู้ความจริง ที่เกิดขึ้นกับกายและใจนี้
อืม
ไม่มีอะไรก็รู้ตัวแล้วก็เห็นความรู้ตัวนั้นมันเป็นอย่างไร
รู้ตัวรู้ความจริง
รู้ตัวมันจะเห็นความจริงเองถ้าลืมตัวก็ไม่เห็น
อืม
ลืมตัวก็คือไปหลงอารมณ์ใด
อืมอืม
ถูกไหม รู้ตัวคือไม่หลงอารมณ์ใดเลยเหมือนไม่รู้เนี่ยแต่ตื่น
อืม
จิตตื่นพร้อมจะรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
อะไรเด่น ก็จะรู้อันนั้น
ค่ะค่ะ อย่างที่บอกสติคือ ความ จำได้
ความระลึกได้
ความระลึกได้
อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยสติเป็นตัวจับ ตัวสัมปชัญญะเป็นตัวพิจารณา นั่นแหละ สัมปชัญญะถึงแปลอีกอย่างเรียกว่าแปลว่าปัญญา ทั้งสติ และสัมปชัญญะต้องทำงานร่วมกันแล้วเรียกว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม นะครับ อารมณ์ใดเกิดขึ้นก็รู้และเห็นอารมณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นแหละ การทำงานร่วมกันของสติกับสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เป็นยังไงทุกข์ไหม มันจะรู้ทันทีเลยหมอน้อย ถ้ารู้ตัวอยู่มันไม่หลงอารมณ์มันจะมีสุขมีทุกข์ได้ยังไง แล้วมันไม่ปรุงแต่งจิตมันเป็นกลางอยู่อะ
อืม
เจริญมรรคเต็มที่เลยนะอย่างเนี้ย
ก็เห็นแต่มันสารพัดให้เราเห็น
อ้าวเห็นก็เห็นไปเราสงบท่ามกลางการเคลื่อนไหว
อืม
รู้การเกิดขึ้น ของทุกสิ่งที่อายตนะมันกระทบภาษากระทบกัน
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็รู้ แต่เราไม่ได้หลงไป ก็ตั้งมั่นอยู่ที่รู้เนื้อรู้ตัวนี้
มีเหตุนี้ปุ๊บ เราปรุงอะไรเราก็เห็นมัน
ก็ใช่ไง
รู้
รู้ตัวอยู่ทำอะไรก็รู้ตัวอยู่
อืมอืม
ถ้าทำอะไรก็ลืมตัวก็เสร็จแล้ว ก็ลืมตัวรู้ตัวเมื่อไหร่ก็ยังดีเอากลับมาก็มีปัญญาแล้ว นี่แหละ การ ฝึกมันก็ต้องอย่างนี้ทั้งรู้ทั้งหลง แล้วหลงมันจะลดไปเรื่อยๆรู้ก็เป็นตัวหลัก ขึ้นเด่นขึ้นมาใช่ไหมสติสัมปชัญญะก็แข็งแกร่ง ความไม่ทุกข์มันก็ มากขึ้นมากขึ้น เราไม่ไปสู้รบอะไรเพียงแต่เข้าใจความจริงของอะไรทั้งปวง ของรูปของนาม เราก็ตั้งมั่นอยู่ความรู้ตัวทั่วพร้อม บ่อยๆเข้าก็เป็นธรรมชาติมันรู้ตัวเอง มันทำอะไรมันเห็นตัวเราหมด
อืมอืม
เห็นกายเห็นใจเราใจเราคิดมันก็เห็น กายเราเคลื่อนไหวมันก็เห็นคู่เหยียบจับมันก็เห็น
อืม อืมอืม
เห็นเองโดยไม่ต้องตั้งใจฝึกมันเหมือนตั้งใจอยู่
อืม
ฝึกบ่อยๆมันก็ลืมความตั้งใจนี่เองไงเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
เหมือนธรรมชาติหลงที่เราฝึกมาเยอะ
อืมอืม
ไม่เห็นต้องตั้งใจเลย หลงตะพื้ตะพือ
อืม
<laughs> พอเริ่มฟังพระพุทธองค์โอ้โหมันแก้ความหลงนี่แก้ความเคยชินเนี่ยมันยากมาก
อืมอืม
มันก็อย่างนี้แหละ
ทำไงมันจะเปลี่ยนขั้วตรงไปสู่ตรงนั้นได้ใช่ไหม
ก็รู้ทีละหนึ่งไง ในปัจจุบันอะไรเกิดขึ้นนะให้เห็นถูกไปเรื่อยๆถึงจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าโลภ
อืมอืม ค่ะ ขอบคุณมาก
<laughs> จ้ะ